สวัสดีครับตั้มนะครับผมมาจากช่อง BGN นะครับวันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมาจะมาสอนเกม Marrakech นะครับผมก็เป็นเกมที่เล่นได้ง่ายมากๆนะครับสอนได้ไม่ถึงนาทีนะครับแล้วก็เหมาะกับทุกบ้านนะครับผม วิธีการเล่นง่ายมากครับผมทุกคนก็จะเป็นพ่อค้านะครับที่จะแข่งขันเพื่อที่จะเป็นพ่อค้าขายพรมที่เก่งที่สุดครับผมวิธีการเล่นเกมนี้ก็มีอยู่ประมาณ3 step นะครับก็คืออย่างแรกก็คือผู้เล่นนะครับจะวางตัวนี้ไว้ตรงกลางนะครับ บังไว้ตรงกลางแล้วก็เราเลือกได้ว่าจะเดินซ้ายข้างหน้าหรือขวาหันหลังไม่ได้นะครับผม พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ทอยเต๋าเลยครับลูกเต๋าเนี่ยจะมีเป็นรูปรองเท้าแตะนะครับผมจะมี1 2 3 แล้วก็4นะครับมีหลายหน้าเลยนะครับทอยได้เท่าไหนก็เดินตามนั้นครับผมทอยได้4นะครับผมก็เดินไปเลย1 2 3ถ้าไปโดนกำแพงดูลายตรงนี้ครับมันจะวนกลับมาตามนี้เลย4ปั๊บเสร็จแล้ว ในขั้นตอนต่อไปผมก็วางพรมนะครับผมโดยพรมที่วางเนี่ยสามารถวาง รอบตัวได้นะครับผมโดยที่มีกฎอยู่ว่าพรมเนี่ยต้องติดอยู่กับตัวเองด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ห้ามแบบนี้นะครับอย่างนี้มันอยู่ ทะแยงอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมโอเคผมก็วางอย่างนี้ต่อมาสมมุติเป็นตาผมของผู้เล่นสีฟ้านะครับผมเขาก็เลือกได้ว่าจะเดินอาบังไปทางไหนก็ได้ยกเว้นด้านหลังนะครับผมสมมุติเขาเลือกเดินไปทางนี้แล้วสมมุติแล้วกันนะครับสมมุติเขาทอยได้1เขามาเหยียบพรมของผมปั๊บ เขาต้องจ่ายเงินให้ผมตามพื้นที่ สีพรมของผมนะครับก็คือ2 บาทเขาก็ต้องจ่ายมาปุ๊บให้ผมนะครับและเขาก็วางพรมของเขาการวางพรมของเขาเนี่ยสามารถวางทับของคนอื่นได้แบบนี้ก็ได้นะครับผม วางอย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นตาคนต่อไปตาคนต่อไปก็หันหน้าอีกครับสมมุติว่า ตาคนต่อไปหันทางนี้แล้วกันแล้วเดินได้1อีก เดินได้2แล้วกันเดินได้2นะครับผม แล้วเขาวางพรมสีแดงนะครับ คราวนี้เขาจะวางแบบนี้ได้แต่วางแบบนี้ไม่ได้นะครับกฎวางพรมมีแค่อยู่ข้อเดียวก็คือห้ามวางผืนทับผืนนะครับผมวางทับแบบนี้ได้นะครับวางทับแบบนี้ได้แต่ห้ามผืนเต็มๆทับกันอย่างนี้นะครับผม ก็สมมติว่าสีแดงก็วางอย่างนี้เกมก็จะเดิมเนินต่อไปเรื่อยๆครับจนผ้าเนี่ยมันจะเริ่มเต็ม แผนที่นะครับผมสมมุติว่า คนนี้เนี่ยวางสีแดงไว้เป็นแบบนี้แล้วต่อมาตาผมนะแล้วผมทอยได้3ปุ๊บทอยได้3ตาผมมาเหยียบสีแดง ผมต้องจ่ายเงินให้กับคนสีแดงเนี่ยตามพื้นที่ที่ผมเหยียบเลยก็คือ1 2 3 4ผมต้องจ่ายให้เขา4 บาทนะครับผม ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีเหรียญเทา5เหรียญเหรียญทอง5เหรียญนะครับผม เหรียญเทามีค่า1บาทนะครับเหรียญทองมีค่า5บาทนะครับผม แล้วก็เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนถ้าเรามีทั้งหมด15ผืนเนี่ยจะใช้จนหมดเลยทุกคนใช้กันหมดแล้วก็จะจบเกมนะครับผม วิธีนับแต้มตอนจบเกมก็คือง่ายๆเลย มีเงินเท่าไหร่นับตามนั้นนะครับ1บาทเท่ากับ 1 แต้มนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องมาดูที่พรม พรมเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันโดนทับเนี่ยจะไม่นับคะแนนจะนับเท่าที่โชว์อยู่ด้านหน้าก็คือสมมติอันนี้เป็นพรมทั้งหมดของผมนะ ผมก็จะได้ทั้งหมดสีเหลืองนะสมมติ 1 2 3 4 5 ก็จะได้เพิ่มอีก 5 แต้มกับเงินที่มี อันนั้นก็เป็นแต้มทั้งหมดนะครับผมเล่นง่ายมาก แล้วมีอีกข้อนึงถ้าสมมุติว่าผมไปเหยียบพื้นที่คนอื่นแล้ว เงินผมหมด สมมติผมมาเหยียบสีแดงผมเหลืออยู่ 2 บาท ผมต้องจ่ายเขา4 บาท ผมจ่ายไม่ได้นะครับ ก็คือจ่ายเท่าที่มีนะครับผมแล้วก็ออกจากเกมไปเลยนะครับผมครับผมก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของเกม Marrakech นะครับผมเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็เหมาะกับ Family นะครับเหมาะกับทุกบ้านเลยนะครับผมแนะนำให้ไปลองกันได้ครับ
ไม่ค่อยมา
อ่ะไปหันไปทางไหนสรุป
ทางนี้ทางนี้
โอเค
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนึ่ง
ไป อุ้ยเฮ้ยสี่
สี่
เอาเด้อ
ชิบหาย
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
อย่างกับเกมเศรษฐีล้มละลายวะ อ่ะ
เอาเอ้ยตาโอ้ยตาผมนี่หว่า
นี่จะวางก่อนนะ
เอาวาง
วางก่อน
ทับไปเลยทับไปเลยเออ
ก็คือทุกคนหมดผืนสุดท้ายก็คือจบใช่ไหม
ใช่ครับจะนับคะแนนเลย อันนี้ผมต้องไปทางไหนดีวะอันนี้ 1 2 ผมรอด 1 2 3 4 ไม่รอด 1 2 3 4 ไม่รอดต้องทางนี้ อันนี้มากสุดมัน 1 2
อันนี้โอกาสเป็นไม่ได้
ถอยครับถอยครับ
1 กับ 2
โอ้โหยังกระเตรียมมาเออ
ทำไมเองเหลือ2ผืนนะ
นี่เออทำไมเธอเหลือแค่นั้นนะ
เราหมดแล้วเนาะ
นั่นดิ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน